สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ Spin Fishing ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาเจ้า Poseidon นะครับหนึ่งห้าศูนย์ mini นะครับ ตัวนี้นะครับ นี้ผมจะมาลองเปลี่ยนเจ้า knob อลูนะครับ knob อลูตัวนี้นะครับพอดีว่าต้องบอกว่าเจ้า Poseidon mini เจ้า Poseidon หนึ่งห้าศูนย์ mini ตัวนี้นะครับ ตัว knob ของเขานะครับ มันเป็น knob อี วี เอ นะครับ แล้วทีเนี้ยผมอยากจะได้ไปลองเป็นใส่เป็นพวก knob อลูดูนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ผมลองดูวิธีการทำที่ ลองหาดูใน YouTube ไม่ไม่ค่อยมีคนที่เขารีวิววิธีการเปลี่ยน เจ้า knob ตัว Poseidon นะครับ ตัวนี้นะครับพอดีผมมีมีของนะครับ แล้วก็มีโอกาสก็เลยเดี๋ยววันนี้ผมว่าผมจะลองเปลี่ยนเจ้า knob Poseidon ให้ทางพี่ๆนานาดูกันละกันนะครับนะเผื่อใครที่กำลังอ่าจะเปลี่ยนนะครับ หรือว่าจะลองหาวิธีการเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวลองดูคลิปนี้ดูแล้วกันนะครับ ว่าเปลี่ยนยังไงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเจ้า knob ตัวนี้นะครับใส่ได้พอดีไหมนะครับ ตัวนี้นะ แล้วเดี๋ยวผมแปะลิงก์ที่ซื้อไว้ให้นะครับ ตัวนี้นะครับ แต่คิดว่าน่าจะใช้ได้นะครับ เพราะว่า knob ตัวนี้ผมซื้อจากทางบริษัทเขาเลยนะครับ ตัว พี เอส Group นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเปลี่ยน knob Poseidon พร้อมกันเลยดีกว่านะครับ knob มันเป็นแบบนี้นะครับ knob เดิมนะครับ knob เป็น knob อี วี เอ นะครับ ตัวนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็น knob อลูตัวนี้นะครับของ Next นะครับ แล้วก็เป็นของค่าย พี เอส Group ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเขาทำมานะ เข้าใจว่าเขาทำมาเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะครับ เขาทำมาให้ใส่กับ Daiwa Shimano นะครับ Accurate ก็ใส่ได้นะครับ Poseidon แล้วก็ Next แล้วก็พวก Abu Garcia นะครับใส่ได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ตอนที่ผมดูในเพจเขานะครับ เพจของไอตัว พี เอส Group นะครับเขาบอกว่าใส่เป็นพวกอ่า Poseidon นะครับหนึ่งห้าศูนย์ สองร้อย สามร้อยนี่น่าจะใส่ได้นะครับ แต่ว่าสี่ห้าศูนย์รู้สึกว่าจะต้องเปลี่ยนเสามันนะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็ของเขานะครับที่เขาลงไว้ลงขายไว้ในเพจนะครับ รู้สึกว่าเขาจะมีตัวเป็นสีมีอยู่สี่สีนะครับ เป็นเอ่อ silver black นะครับ red black นะครับ แล้วก็ gold black แล้วก็เป็นตัว black and gold นะครับ แต่ว่าตัวนี้ของผมจริงๆ ตัวของผมเป็นตัวรูนะ แต่ว่า spool เป็นสีแดงนะครับ แต่ว่าผมใช้ knob เป็นเป็น knob เป็น silver black นะครับ ตัวนี้นะครับ น่าจะน่าจะสวยกว่านะครับ จริงๆ แล้วมันก็มีอีกตัวหนึ่งเป็น red black นะครับ แต่ว่าถ้าตัวนั้นนะ body มันเป็นสีแดงนะ ผมว่าน่าจะเข้ากันนะครับ ตัวนี้นะครับมันเป็นเกลียวนะครับ เราถอดก่อนนะครับ จะใช้เป็น ผมว่าใช้เป็นครีมอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็ใส่ อย่างนี้นะครับ เนี่ยมันมีร่องนะครับ เราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่แล้วหมุนนะครับ หมุนเลย ออกแล้วนะครับ นี่ออกแล้ว ออกมาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ มันเป็นเกลียวนะครับ เป็นเกลียวหมุนนะ อย่างงัดนะครับ ใช้เป็นตัวครีมนะครับ ตัวปักถ่างนะครับ หรือตัวอะไรก็ได้นะครับ ใส่แล้วก็หมุนออกนะครับ เบาๆนี่ออกแล้วนะครับ แล้วก็ข้างในนี้นะครับ มันเป็นเกลียวนะครับ เดี๋ยวต้องใช้น็อตใช้ไขควงขัดนะครับ หมุนทวนเข็มนะครับคลายน็อตนะครับหมุนทวนเข็มนะถ้าหมุนตามเข็มอ่าถ้าหมุนตามเข็มนะครับมันจะเป็นการหมุนเข้านะครับมันจะยิ่งทำให้ยิ่งแน่นขึ้นนะครับ อันนี้เราหมุนทวนเข็มนะครับ ออกมาแล้วนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นตัวเสานะครับรู้สึกว่าพวกรุ่นสี่ห้าศูนย์กับตัวสามร้อยอีกรุ่นหนึ่งของเขานะครับที่เขาลงในเพจนะเห็นเขาบอกว่าต้องเปลี่ยนเสานะครับแต่ว่าตรงนี้พวกหนึ่งห้าศูนย์นี่สองร้อยนี่คือเปลี่ยนได้เลยนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะเปลี่ยนได้เลยใส่ได้เลยจริงหรือเปล่านะครับ นี่หนอบเดิมนะครับออกมาแล้วนะในนี้ยังมีน็อตอยู่นะครับยังไม่ได้เอาออกเลยนะครับ แล้วก็ในนี้นะครับจริงๆในถุงนะครับเขามีที่ผมเห็นนะเขามีลูกปืนเหมือนจะมีลูกปืนมาให้ สามตัวนะครับ นี่มีลูกปืนเหมือน เล็กๆมาให้ด้วยนะครับสามตัวนะแล้วก็มี มีพวกแหวนรองนะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งแต่ว่าผมไม่แน่ใจนะครับว่าตัวนี้มันมันคือตัวอะไรนะครับ นี่ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ <laughs> ว่ามันมันเอาไว้ทำอะไรนะครับ เหมือนแหวนสปริงเลยนะครับไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าไว้ทำอะไรนะแต่ข้างในนี้นะครับที่ดูนะ มันจะมีเหมือนจะมีลูกปืนอยู่สามตัวนะครับ มีลูกปืนอยู่ประมาณสามตัวนะครับแล้วก็มีแหวนอยู่สี่สี่อันนะ แต่ผมลองแกะดูลูกปืนเขานิดนึงดีกว่านะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะใช้ลูกปืนเดิมนะครับของตัวแขนมันนะครับดูว่าใส่ใส่ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าจริงผมก็ยังไม่เคยลองใส่เลยเหมือนกันนะครับนี่ถ้าไม่ได้นะครับเดี๋ยวค่อยลองเปลี่ยนลูกปืนนะครับที่เขาให้มานะตรงนี้นะครับ วิธีใส่นะครับก็ถอดตรงนี้ออกก่อนนะครับตรงนี้มันจะเป็นเหลี่ยมจับนะครับตรงเนี้ยดูแล้วมันเป็นเหลี่ยมน่าจะเป็นเบอร์แปดเหลี่ยมนะครับแต่ว่าถ้า อ่าผมอาจจะใช้เป็นประแจเลื่อนแทนนะครับนี่ตรงนี้นะครับจับแล้วหมุนนะครับ แต่ว่าอันนี้มันดูมันยังไม่แน่นนะครับพอดีผมใช้มือหมุนออกได้เลยนะครับ อ่าหมุนออกมาแล้วนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับตรงนี้นะครับมันเป็นเกลียวนะครับเดี๋ยวเราเราใส่ตัวตัวแขนตรงนี้เสร็จนะครับแล้วก็หมุนตัวนี้ตามเข้าไปก็น่าจะจบนะครับง่ายๆนะครับดูแล้วไม่น่าเปลี่ยนยากนะ พอดีเลยนะครับนี่ลูกปืนเดิมนะครับใส่เข้าไปตรงเบ้าตรงนี้นะครับพอดีเลยนะดูแล้วนะครับน่าจะใส่ได้นะครับ แต่ดูแล้วเหมือนลึกนะครับไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าต้องลองลูกปืนอีกตัวหนึ่งหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูก่อนแล้วกันนะครับถ้าไม่ได้เดี๋ยวผมจะลองลองลองลูกปืนดูนะครับ อ่านี่พอดีเลยนะครับน่าจะต้องใส่ลูกปืนแค่ตัวเดียวนะครับใส่ตลับเดียวก็พอนะตัวฐานตรงนี้มันจะใส่ลงไป ถึงสุดตัวแขนตรงนี้พอดีเลยนะครับนี่ ใส่ลงไปมันจะใส่ได้สุดพอดีเลยนะครับเมื่อกี้ผมใส่ลูกปืนสองตัวนะครับพอเราใส่ไปมันเหมือนมันจะมีเกิดช่องว่างอยู่ประมาณนี้นะครับอาจจะทำให้มันมันใส่แล้วมันไม่สุดนะครับนี่ เราใส่ลงไปนะครับใส่ลูกปืนตัวเดียวนะครับใส่สุดเลยนะครับ แล้วก็เหลือแกนตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่น็อตเลยนะ เอ๊รู้สึกว่าเหมือนจะใส่ อันนี้ผมใส่น็อตเข้าไปตรงๆเลยนะครับ เหมือนจะไม่อยู่นะครับนี่ ดูเหมือนจะหลวมนะครับ หรือว่าต้องลองลูกปืนใส่ตรงนี้ไปอีกหรือเปล่านะครับ เนี่ย ดูแล้วดูมันเหมือนมันคอนนะครับนี่มัน อ่ะ อันนี้ผมลองดูแล้วนะครับ ดูเหมือนแหวนกับลูกปืนต้องต้องใช้ด้วยนะครับ เมื่อกี้เสียเวลาไปพักหนึ่งนะครับ ลองผิดลองถูกดูนะครับ ดีเขาให้แหวนมานะครับ แล้วก็ใช้มันให้มันเป็นประโยชน์ซะเลยนะครับ ตรงนี้นะครับใส่เป็นลูกปืนเดิมนะครับ ที่แกนเสามันนะครับ ลูกปืนอ่าลูกปืนตัวแรกนะครับ ที่เสามันนะของเดิมมันนะครับ ใช้ตัวเดิมได้เลยนะครับ หมุนลื่นๆเลยอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ใช้ลูกปืนนะครับ ตัวใหญ่นะครับ ที่เขาให้มานะครับ มันจะมีลูกปืนอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่าใหญ่กว่าเพื่อนเขาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้ลูกปืนตัวนี้มันจะพอดีเบ้าตัวนี้เลยนะครับ อ่าพอคลายออกมันก็จะฟรีนะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกปืนมันเนี่ย ตอนนี้มันกลายเป็นมันมีลูกปืนหน้าหลังเลยนะครับ ที่เขาให้มานะครับ ก็คือใส่ไปครบเลยนะครับ แต่ว่าน็อตมันถ้ามันขันไม่แน่นก็เสียวมันน็อตมันจะคลายอยู่เหมือนกันนะครับ เนี่ย ก็ไม่รู้ยังไงนะครับ ไม่งั้นต้องใส่น้ำยากันคลายด้วยหรือเปล่านะครับ <coughs> ทีนี้ก็ตัวนี้ก็หมุนใส่ได้เลยนะครับ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่จาก knob เดิมนะครับ knob เป็น knob อ่า knob โฟมนะครับ knob โฟม อี วี เอ นะครับ ของเจ้า Poseidon นะครับมินิหนึ่งห้าศูนย์ตัวนี้นะครับทำทรงเหมือนล้อแม็กนะครับ ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น knob อลูนะครับ ของ Next นะครับ ตรงนี้นะครับ ใส่ได้พอดีเลยนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนเสามันเลยนะครับ แล้วก็มันมีลูกปืนมาให้นะครับ ก็คือใส่ลูกปืนแล้วก็ใส่แหวนให้เรียบร้อยนะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ผมใส่ลูกปืนตัวใหญ่นะครับ ที่เขาให้มานะครับ แล้วก็แค่ลองแหวนหน้าหลังไปเท่านั้นนะครับ หรือจะลองลองก็ได้ไม่ลองก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยนะครับ แล้วแต่ความถนัดเลยนะ ง่ายๆมากเลยนะครับ มีแค่อุปกรณ์นะครับ แก้ไขควงนะครับแล้วประแจเลื่อนแล้วก็คีมไว้หมุนเท่านั้นเองนะครับ ส่วนฝาตรงนี้นะครับ เหมือนที่ผมบอกนะครับ ไม่ไม่ไม่อย่าไปงัดมันนะครับ ตัวนี้มันเป็นเกลียวนะครับ ใช้หมุนออกนะครับ หมุนทวนเข็มนะครับ ก็คือคลายออกนะครับ หมุนตามเข็มนะครับ ก็คือหมุนเข้านะครับ ดูเหมือนดีไซน์เขาจะเฉียงออกด้วยนะครับ มันเฉียงออกจากตัว spool นะครับทำเหมือนไอ้พวกไอ้ knob ไอ้ knob T-bar ของ สี่ห้าศูนย์ เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เฉียงออกนะครับ เวลาเราจับมันจะเฉียงออกนะครับ มันจะไม่ไม่เข้าไปหาตัว spool นะครับ เวลาเราเราหมุนนะครับ เวลาเราสู้ปลานะ ตรงนี้มันจะเฉียงออกนะ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการเปลี่ยน knob นะครับ knob ของรอก Poseidon นะครับหนึ่งห้าศูนย์นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ knob ที่เราเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นของตัว Next นะครับ ใส่ได้นะครับที่เขาที่เขาบอกในเว็บนะครับ คือใส่ได้ทั้ง Daiwa นะครับ Shimano Accurate นะครับ Poseidon Next แล้วก็ของ Abu Garcia นะครับใส่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับของผมหนึ่งห้าศูนย์ก็คือไม่ต้องแปลงเลยนะครับใส่ได้นะครับ แต่ว่าเห็นเขาบอกในเพจนะครับ ก็คือถ้าเป็นพวกตัวสี่ห้าศูนย์หรือว่าตัวสามร้อย สามร้อยสักรุ่นหนึ่งเนี่ยครับประมาณนี้นะตัวหน้าต้องเปลี่ยนเสาตัวนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนครับ ก็ถ้าพี่ๆนะชอบใจคลิปนี้ยังไงนะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจด้วยนะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับ แล้วผมก็ขอขอบคุณทุก subscribe เลยนะครับ ที่มากดติดตามรับชมรับฟังนะครับ ถ้าอย่างนั้นผมอาจจะต้องขอตัวลาทางพี่ๆนานาไปก่อนเลยละกันนะครับ ไว้ดูว่า อี พี หน้านะครับ เราไปท่องเที่ยวตกปลาที่ไหนนะครับ หรือว่ามีอุปกรณ์อะไรตกปลามารีวิวหรือเปล่านะครับ ไว้เดี๋ยวผมต้องลองหาคลิปไปลอง test เจ้า Poseidon ตัวนี้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากเปลี่ยน knob นะครับ ดูแล้วว่าการตกปลาการจับอะไรมันถนัดกระชับมือดีหรือเปล่านะครับ ถ้าไงงั้นผมอาจจะต้องขอตัวลาทางพี่ๆนะนะไปก่อนเลยละกันนะครับ ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ